มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ครับผมเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร เปิดไปก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเลย เพราะนั่นคือหนังหรือละครที่พวกคุณน่ะจะต้องรู้ว่ามันเป็นยังไง โยนไปเลยฮะ โยนไปเลยครับ พวกคุณไม่ต้องไปซีเรียสเพราะคะแนนนำเยอะมากอ่ะคุณผู้ชม คุณรู้หรือเปล่าว่าคนคนนี้คือแอด มินของกรุ๊ปที่ถูกตั้งขึ้นมาแล้วมีคน follow เป็นหมื่น
โอ๊ย
ชมรมคนรักหนังไก่ทอด คืออะไรอ่ะ ใน Facebook เรื่องราวมันเป็นยังไงที่คุณไปเปิด
พ่อ หนูก็อายคนเป็นเหมือนกันนะ
เฮ้ยนี่เป็นประธานนะ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยประธานแอดมินชมรม คือยังไงมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราตั้งชมรมนี้ขึ้นมา
สามี
ครับ
ก็บอกว่าเธอชอบกินหนังไก่ทอดมากใช่ไหมเธอก็ตั้งเป็นกลุ่มเลยตั้งเฟซเลยเป็นแอดมินเลยให้คนเขามาปักพิกัดว่าที่ไหนหนังไก่ทอดอร่อยบ้างเธอจะได้ตามไปกิน
ใช่ แล้ว
ก็ทำขึ้นมา
ทำขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้มีคน follow เป็นหมื่น
เกือบ 20,000 แล้วค่ะตอนนี้
โอ้โหแปลว่าคนชอบหนังไก่ทอดเยอะมาก
เยอะมากก็จริงๆมันก็จะมีคนที่เขาขายหนังไก่ทอดก็เข้ามาโพสต์ขายน้ำมันทอดแล้วก็ขายพวกหนังไก่ดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดช่องทางให้เขามาทำอาหารมากินด้วย
แนะนำซิร้านไหนที่คุณไปกินมาแล้วอยากจะแบบว่าแนะนำเหลือเกิน
มันต้องเป็นแบบพวกน้ำมันหื่นๆน้ำมันหื่นๆหน่อย
โห
น้ำมันหื่นๆ
เอิญ ไอ้นี่อะไร หืนอะไร หืนเนี่ยให้มองหน้าพี่มิกไว้
อ๋อ
น้ำมันหืนๆคือทอดมาหลายรอบแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่มันต้องแบบเป็นถุงพลาสติกมัดแบบหนังกระติกมันจะอย่างนั้นนะมันจะแบบ
หรอ
มันจะมาแบบว่าเข้มหน่อยสีจะเข้มหน่อย
เค็มหน่อยเค็มใช่
แล้วถ้าหนังไก่ตัวผู้ตัวเมียต่างกันไหม
ไม่ตัวเมียเขาก็จะ
ไม่ส่วนใหญ่ตัวเมียมันจะหนังเหนียวทำเท่าไหร่มันก็ไม่ตายทำเท่าไหร่มันก็ไม่ตาย
หนังไก่นะ
หนังไก่ใช่ไหมพี่หนังไก่
หนังไก่
ไก่
ใช่ไหมไก่เนาะ
เรากลับมากับเกมนี้พวกคุณเนี่ยนะครับก็เป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นเล่นหนังเล่นละครกันมาเยอะแยะมากมายต้องถามว่าพวกคุณมีความรู้เกี่ยวกับละครเหล่านี้หรือไม่นี่คือยิงปั๊บรับบอล มาดูกันนะครับว่าแต่ละคน
ช่วยกันนะ
นี่คือหมวดละครดังย้อนยุค ของแอรินคือ
ย้อนยุคด้วยเหรอ
ทองเอกหมอยาท่าฉลง
โอ้โห อ๋อไม่ ย้อน
ของเชียร์ครับคือ
ค่ะ
บุพเพสันนิวาส
โอ้ยนี่ง่ายเลย
โอ้ยดังมากละครเรื่องนี้
ของจ้าจ๋าคืออะไรครับ
กินกาสลอง
โอ้ยเก่งจังเลยทำไมรู้อ่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ของคุณใหม่เรื่องอะไรครับ
ไม่ทราบอะอะไรอะ
อ๋อยังไม่รู้กรงกรรมครับ
โอ้โห
องค์กรรมฉันเล่นเรื่องนั้น
อุ้ยแต่ละเรื่องเลิศ
เล่นเหรอ
รับเชิญเรื่องนั้น
อ๋อรับเชิญ
เพราะฉะนั้นพวกคุณจะรู้ว่าใครเล่นอะไรแล้วตะโกนช่วยกันได้
เฮ้ยช่วยหน่อยนะ
กินกาสลองโอเค
ช่วยกันได้
โอเค
คือใครจำได้อะไรเงี้ยของใหม่
บุพเพกาสลององค์กรรม
ใหม่รับเลยอะไรเงี้ยได้เลย
กรรม
นะครับโอเค
บุพ เพ
หนูเล่น
พร้อมนะ เริ่มกันเลยครับละครเรื่องนี้เกี่ยวกับการรักษาโรค
เฮ้ยตลกเอลิน
ละครเรื่องนี้มีกระแสฮิตทำเมนูหมูสโลง ละครเรื่องนี้แม่ผัวไม่ถูกกับลูกสะใภ้ที่เป็นโสเพณี อ้าวหล่นพื้นไปแล้วนะไม่ได้ละครเรื่องนี้นางเอกมีพี่น้องฝาแฝด ไม่ทัน
เดี๋ยวมันตั้งใจแกล้งกันดิเฮ้ยมันยิงยังไงเนี่ยฮะ
จะให้ปีนรับตรงย่าเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวนะฉันต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เก่งเก่งนะก็ตีลังกาตะวัดไว้เลยดิ
ละครเรื่องนี้มีเรซซิ่งลูกแม่แพทร่วมแสดง
เรื่องนี้ไปวะเอานี้ไป
ก็ได้อะไร
ทองเอกทองเอก
ไม่รู้
ละครเรื่องนี้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรภาพยนตร์ โอ้ โอ้ ไม่ทัน ละครเรื่องนี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์
อะไรวะ
แก้
มันแรงอ่ะ
ละครเรื่องนี้ได้รับรางวัลละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมนาฏราชครั้งที่ 11
อันนี้
ได้ ละครเรื่องนี้ไม่มีวิญญาณ
อันนี้
อุ้ยตะกี้ลูกบอลเด้งโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้มันดูดไปก่อนนะแล้วค่อยเด้ง
มันปุ๊บแล้วเด้งออกมาตกใจหมดเลยอ่ะ
หัวหน้าทีหลังถอยหลังหน่อยไม่เห็นถอยหลังหน่อยไม่เห็น
อ๋อเหรอขอโทษตัวใหญ่บางไปหมดละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
อะไรวะ
ภาคเหนือภาคเหนือ โอ้มีมงเข้ามงเข้า ละครเรื่องนี้นางเอกร้องเพลงประกอบละครหมดเวลา
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เพราะว่ามันต้องใช้สมองด้วยแล้วต้องรับลูกบอลด้วยแล้วยิงแรงแต่พวกคุณก็ทำได้ดีมากนะครับผมคือข้อนี้ถ้ารับได้ก็ข้อละ2คะแนนคุณทำไปได้5ข้อนะครับบวกของไก่13นะตอนนี้นำไปก่อน23คะแนน แม่แม่ขอต้อนรับสู่แอสการ์ด
หนูขอเลือกก่อนหนูขอเลือกก่อน
หนูขอเลือกก่อน
หนูชอบคนตัวกลมๆสีฟ้า
เขาชื่อเล่นเขา เขาชื่อเล่นว่าโดเรมอน
ช่วงนี้แอสการ์มีโปรโมชั่นโดเรมอนด้วยเหรอ
เดี๋ยวดูอันนี้เขารับลูกบอลนะ
ยังไงคะ
แล้วผมบอกให้ว่าทีมนี้เสียเปรียบเพราะอะไรรู้ป่ะลูกบอลยิงไปเข้าไปปุ๊บลูกบอลจะโดนแล้วเด้งออกโดนแล้วเด้งออก
ไปอะคะ
แต่ผมว่าตอนนี้มันฝ่อไฟอยู่ครับ
ฝ่อไฟเหรอ
ฝ่อไฟ ฝ่อไฟ
มันหนาว
อ่ะหมวดพวกคุณที่จะต้องเล่นคือละครนางเอกสายสตรอง
โอ้
มีเรื่องอะไรกันบ้างมาเปิดดูครับของคุณบีมนี่ก็คือเรื่องของดอกส้มสีทอง คุณกิ๊กครับมันคือแรงเงาโอ้อันนี้มิกคือทองเนื้อเก้าของโกคือเพลิงบุญโอ้โหใครเล่นอะไรยังไงกันบ้าง
เลย
นัดแนะกันให้ดีครับเริ่มละครเรื่องนี้มีวลีเด็ดฟ้ารักพ่อ
พ่อมด
พ่อมดไปดิไปดิ
แล้วอะไร
หนูรักพ่อมาก
หนูรักพ่อมากเฉลยดอกส้มสีทอง ไอ้บีมไปบอก
ใครบอกว่า
ต่อไป
โดนหลอกดีกว่า
ละครเรื่องนี้นางเอกมีฝาแฝด
ข้างบนจริงๆข้างบน
แรงเงาแรงเงา
แรงเงา
ละครเรื่องนี้นางเอกติดเหล้า
เพลิงบุญ
แรงเงาแรงเงา
ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเพื่อนรักที่แย่งผู้ชายคนเดียวกัน
ทองเดือเก้าทองเดือเก้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แรงเงา
เพลิงบุญ ละครเรื่องนี้นางร้ายได้เข้าชิงรางวัล Asian Television Award ครั้งที่ 23
แรงเงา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 
ไป
เดี๋ยวก่อนไปเงียบเงียบ
ละครเรื่องนี้นางเอกมีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตส
ดอกส้มสีทองดอกส้ม
รับไปก่อนรับก่อนเลย
ดอกส้มสีทองครับ ละครเรื่องนี้ผู้กำกับเคยรับบทวันเฉลิม
ทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้า
ครับ
ได้ละครเรื่องนี้พี่สาวกลับมาแก้แค้นแทนน้อง
แรงเงาแรงเงาแรง
เงาแรงเงา
จะพักเอาอย่างเดียวเลย
พ่อก็โดน
ไอ้กิ่งมันโกรธพ่อ มันอยากจะรับบอลให้ได้เตะบอลใส่บอลพ่อ
แต่บอลพ่อก็เตะกลับอยู่นะเมื่อกี้
ได้เลยอ้าวละครเรื่องนี้เป็นละครภาคต่อ
พี่บี
ละครเรื่องนี้คุณนกฉัตรชัยเคยรับบทพระเอกมาก่อน
แรงเงา
เพลิงบุญเพลิงบุญ
ไม่รู้ว่า
ละครเรื่องนี้มีกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ร่วมแสดงด้วย
ของพี่มิก
ทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้า รางวัลเรื่องนี้รับรางวัลนาฏราชโอ้โหไม่ทัน
ยาก อะไรวะ
ไม่ทำไมเหนื่อย
คุณผู้ชม ดูภาพนี้ หอบทุกคน
พลังใบก็พลังใบ
เอาคุณได้ไป4เรื่องนะ4เรื่องก็ตามมาติดๆเหมือนกันครับคูณ2เท่ากับ8บวกเก่าอีก5นะครับตามอยู่13ต่อ23
โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเกมที่เตรียมไว้ให้สุดเสียวเลยนะครับตอบปุ๊บยิงป๊บ
เกมยิงปั๊บรับบอลเนี่ยตอนแรกแอบกังวลเพราะว่าต้องเป็นเกมที่ต้องวิ่งต้องแบบ ต้องรอดูว่าจะเป็นของใครแล้วก็ต้องวิ่งไปคอยรับรู้สึกว่าผู้ชายก็น่าจะถนัดมากกว่าเพราะเขาเป็นนักกีฬาแต่คุณคะคุณผู้ชายคุณต้องใจเย็นๆก่อนนะคะนี่คือเกมไม่ใช่กีฬาคุณจะลูกบอลมาแล้วคุณจะโหม่งออกคุณจะเอาอกดอกอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะนี่ไม่ใช่กีฬาฟุตบอลค่ะ